สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเส้นทางครูเพลงค่ะ ดิฉันเวียงทองพัฒนาการ พร้อมจะพาทุกท่านเดินทางไปสัมผัสกับเรื่องราวชีวิต และผลงานของเหล่าครูเพลงผู้สร้างสรรค์บทเพลงอมตะให้กับวงการดนตรีไทย คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราย้อนหลังได้ทาง YouTube ช่องเวียงคำพัฒนาการนะคะ ในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับบุคคลผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของศิลปินลูกทุ่งแถวหน้าของเมืองไทยมากมาย ท่านคือสถาปนิกทางภาษา ผู้ร้อยเรียงถ้อยคำจนกลายเป็นบทเพลงที่อยู่ในใจของมหาชน และเป็นผู้ที่ได้รับเกียรติยศสูงสุดในฐานะศิลปินแห่งชาติ ครูสลาคุณวุฒิค่ะ จากรั้วโรงเรียนสู่ถนนสายดนตรี จุดเริ่มต้นของครูสลาคุณวุฒิ ก่อนที่เราจะไปดื่มด่ำกับบทเพลงอันไพเราะมากมายที่ครูสลาได้สร้างสรรค์ไว้ การทำความเข้าใจรากฐานและจุดเริ่มต้นของท่าน ถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งค่ะ เพราะเส้นทางชีวิตจากข้าราชการครูผู้มีอุดมการณ์สู่การเป็นนักประพันธ์เพลงผู้ยิ่งใหญ่ ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สร้างคุณูการอันมหาศาลแก่วงการเพลงลูกทุ่งไทยอย่างแท้จริง ครูสลาเกิดเมื่อวันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ที่อำเภอเมืองอำนาจเจริญ ท่านเป็นบุตรคนที่สี่ของคุณพ่อบุญหลายและคุณแม่ก้านคุณวุฒิ เส้นทางชีวิตในวัยเยาว์ของท่านนั้น ผูกพันอยู่กับการศึกษาอย่างแนบแน่น ท่านสำเร็จการศึกษาระดับอนุปริญญาการศึกษาจากวิทยาลัยครูอุบลราชธานี และในระหว่างที่รับราชการครู ท่านก็ได้มุมานะศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี ที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จนสำเร็จการศึกษา และได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ ในด้านอาชีพราชการ ครูสลาเริ่มต้นบรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านไร่ขี จังหวัดอำนาจเจริญ ก่อนจะเติบโตในสายงานจนได้ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ในอีกหลายโรงเรียน และตำแหน่งสุดท้ายก่อนจะอำลาชีวิตข้าราชการ ก็คือครูใหญ่ที่โรงเรียนบ้านดอนชี จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ และประสบการณ์ในฐานะครูในต่างจังหวัดนี่เอง ที่หล่อหลอมให้ครูสลามีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงชีวิต และความรู้สึกนึกคิดของผู้คน ซึ่งได้กลายเป็นวัตถุดิบชั้นเลิศในการสร้างสรรค์บทเพลงของท่านในเวลาต่อมา แต่ในระหว่างที่ท่านทำหน้าที่แม่พิมพ์ของชาติอยู่นั่นเอง พรสวรรค์ด้านการประพันธ์ก็ได้ฉายแววออกมา จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเกิดขึ้นในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เมื่อท่านได้รับการชักนำจากคุณปัญญาคุณวุฒิให้ก้าวเข้าสู่วงการนักแต่งเพลงอย่างเต็มตัว และในปีถัดมาคือคศ หนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบสาม ผลงานเพลงแรกของท่านในชื่อ สาวชาวหอ ก็ได้รับการบันทึกเสียง ซึ่งถือเป็นผลงานแจ้งเกิดที่ทำให้ชื่อของครูสลาเป็นที่รู้จักในฐานะนักแต่งเพลงหน้าใหม่ที่น่าจับตามอง และก้าวแรกที่หนักแน่นในวันนั้น ก็ได้กลายเป็นประตูบานสำคัญ ที่เปิดทางให้ครูสลากลายเป็นนักสร้างสรรค์บทเพลงผู้ยิ่งใหญ่ในเวลาต่อมาค่ะ สถาปนิกผู้อยู่เบื้องหลังเพลงฮิต ผลงานการประพันธ์ที่สร้างประวัติศาสตร์ เมื่อก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของค่ายแกรมมี่โกลด์บทบาทของครูสลาในฐานะโปรดิวเซอร์และนักประพันธ์เพลงก็ยิ่งเด่นชัดขึ้น ท่านไม่ได้เป็นเพียงผู้เขียนเพลง แต่เป็นผู้สร้างเรื่องราวและสถาปนิกผู้กำหนดภาพลักษณ์ให้ศิลปิน บทเพลงของท่านสามารถสร้างตัวตนต้นแบบที่ชัดเจน เช่น ขวัญใจผู้ใช้แรงงาน หรือสาวดอกหญ้า ซึ่งกลายเป็นภาพจำที่แข็งแกร่งและกำหนดทิศทางให้กับวงการเพลงลูกทุ่งอีสานร่วมสมัย สิ่งที่ทำให้บทเพลงของครูสลาแตกต่างและครองใจผู้ฟังมาได้อย่างยาวนานนั้น คือการใช้ภาษาที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง สามารถถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึก และบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของผู้คนได้อย่างกินใจ เรามาลองนึกถึงผลงานเด่นๆของท่านที่สร้างศิลปินให้กลายเป็นดาวประดับวงการกันนะคะ ไม้พิรมพร ครูสลาคือผู้สร้างภาพลักษณ์ขวัญใจผู้ใช้แรงงานให้กับคุณไม้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ผ่านบทเพลงอมตะที่สะท้อนชีวิตและความรู้สึกของคนสู้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นยาใจคนจน เหนื่อยไหมคนดี นักสู้มสาม หรือก้อนดินริมทาง ล้วนเป็นบทเพลงที่มอบกำลังใจให้ผู้คนมาแล้วนับไม่ถ้วน ต่ายอรไทย จากเด็กสาวธรรมดา ครูสลาได้เจียระไนและสร้างตัวตนสาวดอกหญ้าที่แข็งแกร่ง และเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่จากบ้านมาสู้ฝันในเมืองกรุง บทเพลงอย่างดอกหญ้าในป่าปูน โทรหาแหน่เด้อ กินข้าวหรือยัง และอยู่ในใจเสมอ ได้กลายเป็นเพลงประจำตัวของใครหลายคนไปแล้วค่ะ มนแคนแก่นคูนสำหรับศิลปินท่านนี้ ครูสลาได้แสดงให้เห็นถึงอัจฉริยภาพในการเขียนเพลงรักที่เต็มไปด้วยอารมณ์รอคอยและตัดพ้อได้อย่างลึกซึ้ง เช่นเพลงยังคอยที่ซอยเดิม คำว่าฮักกันมันเหี่ยถิมใส และให้เขารักเธอเหมือนเธอรักเขา ซึ่งโด่งดังและเป็นที่ชื่นชอบอย่างมาก ไผ่พงศธร ครูสลาได้สร้างสรรค์บทเพลงที่สะท้อนภาพลักษณ์ของหนุ่มบ้านนายุคใหม่ ที่มีหัวใจรักมั่นคงได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นเพลงเต็มใจให้ตั๋ว รอเดอร์คนดี หรือต้นทางคือฮัก ปลายทางคือเฮา ศิลปินท่านอื่น นอกจากนี้ยังมีศิลปินชื่อดังอีกมากมายที่ได้ขับร้องบทเพลงของครูสลาจนโด่งดังเป็นพลุแตกนะคะ เช่นเพลงปริญญาใจของสิริพรอำไพพอง ซึ่งเป็นบทเพลงอมตะที่ศิลปินรุ่นใหญ่อย่างคุณนันทิดาแก้วบัวสายนำมาขับร้องใหม่เพื่อเป็นเกียรติแก่ครูสลาในอัลบั้มพิเศษ หรือก๊อตจักรพันธ์ผ่านบทเพลงที่คุ้นหูอย่างต้องมีสักวันและใจสารภาพ และอีกหนึ่งบทเพลงที่ต้องกล่าวถึงเป็นพิเศษก็คือเพลงเล่าสู่หลานฟัง ที่ครูสลาได้ประพันธ์ขึ้นในปีคศ สองพันสิบหก เพื่อร่วมน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ซึ่งบทเพลงนี้ได้กลายเป็นเสียงสะท้อนความรู้สึกของคนไทยทั้งประเทศในช่วงเวลานั้นค่ะ แต่บทบาทของครูสลานั้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่เบื้องหลังการประพันธ์เพลงเท่านั้นนะคะ ท่านยังมีความสามารถในด้านอื่น ๆ ที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ ศิลปินผู้มากความสามารถ บทบาทนอกเหนือจากงานประพันธ์ หลายท่านอาจจะคุ้นเคยกับภาพของครูสลาในฐานะคนเบื้องหลัง แต่ความจริงแล้วท่านยังมีบทบาทในฐานะศิลปินเบื้องหน้าอีกหลากหลายด้าน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถที่รอบด้าน และความรักที่มีต่องานศิลปะอย่างแท้จริงค่ะ ในฐานะนักร้อง ครูสลามีผลงานเพลงมาตั้งแต่อดีต ทั้งในนามวงดนตรีอย่างวงเทียนก้อม และวงจังหัน นอกจากนี้ท่านยังมีอัลบั้มเดี่ยวของตัวเองที่หลายคนยังคงจดจำได้ดี นั่นคืออัลบั้มครูสลาตามหากุดจี่ ซึ่งออกวางจำหน่ายในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ไม่เพียงเท่านั้น ครูสลายังมีบทบาทในวงการโทรทัศน์ ทั้งในฐานะนักแสดงและกรรมการตัดสินการประกวดร้องเพลงอีกด้วยค่ะ ปีบทบาทรายการ คศ สองพันสิบเจ็ด แสดงละครเรื่องราชินีหมอลำ คศ สองพันสิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด กรรมการรายการไม้ทองคำ คศ สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบแปด กรรมการรายการศึกวันดวลเพลง และด้วยผลงานอันเป็นที่ประจักษ์มากมายทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนี่เอง ที่ได้นำครูสลาไปสู่เกียรติยศสูงสุดในชีวิตของศิลปินค่ะ เกียรติยศสูงสุด ศิลปินแห่งชาติ และรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ รางวัลศิลปินแห่งชาติ ถือเป็นเครื่องหมายเชิดชูเกียรติอันทรงคุณค่าสูงสุด ที่มอบให้กับศิลปินผู้สร้างสรรค์ผลงานอันเป็นมรดกของแผ่นดิน และนี่คือบทสรุปแห่งความสำเร็จตลอดเส้นทางอาชีพของครูเพลงท่านนี้ค่ะ ในปีคศ สองพันยี่สิบเอ็ด ครูสลาคุณวุฒิได้รับการเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ดนตรีไทยสากล ประพันธ์เพลงลูกทุ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งนับเป็นเกียรติยศอันยิ่งใหญ่ที่สมกับคุณงามความดีที่ท่านได้สร้างไว้ให้กับวงการเพลงไทยนอกจากนี้ตลอดเส้นทางอาชีพ ครูสลายังได้รับรางวัลและเกียรติคุณอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งล้วนเป็นเครื่องยืนยันถึงความสามารถและการยอมรับจากหลากหลายสถาบัน ไม่ว่าจะเป็นรางวัลครูภูมิปัญญาไทยรุ่นที่สาม ในปีคศ สองพันสาม รางวัลเพชรในเพลง จากกระทรวงวัฒนธรรมหลายปีซ้อน ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากหลายมหาวิทยาลัยชั้นนำ รางวัลศิลปินมรดกอีสานในปีคศ สองพันสิบเอ็ด เรื่องราวทั้งหมดนี้คือบทพิสูจน์ถึงชีวิตที่อุทิศให้กับการสร้างสรรค์ศิลปะอย่างแท้จริงของครูเพลงคนนี้ค่ะ และนี่คือเรื่องราวบนเส้นทางครูเพลงของครูสลาคุณวุฒิ จากอดีตคุณครูผู้มีอุดมการณ์สู่การเป็นนักประพันธ์เพลงผู้สร้างตำนานให้กับวงการลูกทุ่งอีสาน และในวันนี้ท่านคือศิลปินแห่งชาติ ผู้เป็นต้นแบบและเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังสืบต่อไปค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังมาจนถึงช่วงสุดท้ายนี้นะคะ กลับมาพบกับเรื่องราวของครูเพลงท่านอื่น ๆ ได้ใหม่ ในรายการเส้นทางครูเพลง และอย่าลืมติดตามเราได้ทาง YouTube ช่องเวียงคำพัฒนาการนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันเวียงทองพัฒนาการต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ